สวัสดีค่ะสำหรับอีกหนึ่งข้อที่ครูจะทำการเฉลยนะคะ ซึ่งเป็นข้อที่อยู่ในแบบฝึกทบทวนของเรานะสำหรับข้อนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับแบบเรียนของทางสสวท ในแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 14 นะคะครูก็ยกมาเป็นแบบทบทวนของเราเนาะก็น่าสนใจสำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นนะสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งนะบันทึกนะคะยอดขายหนังสือในปีนะ2561เนี่ยมีหน่วยเป็นเล่มนะของหนังสือจำนวน6เล่ม คือหนังสือเนี่ยเขาจะมีก๊อปปี้ค่ะแต่เขามีเป็น6เล่มหลักเนาะนะก็ซึ่งประกอบด้วยเป็นสารคดี3เล่ม แล้วก็หนังสือจิตวิทยา3เล่ม สารคดีก็จะมีเล่ม1เล่ม2กันเราไปอ่านนะก็จะมีแบบ เล่ม1เล่ม2เล่ม3อะไรเงี้ยอย่างเช่นนิยายบางเล่มเราก็อาจจะไปเจอเป็นถึงเล่ม6อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ประมาณนั้นในแต่ละก๊อปปี้ที่เกิดขึ้นเขาก็ขายได้กี่เล่มเขาก็จะเขียนลงในตารางให้เราได้ทราบนะอย่างเช่นเล่ม1เนี่ยในปี 2561เนี่ยเขาขายได้ตั้ง100เล่มนะ นะเขาบอกว่าถ้าหนังสือสารคดีทุกเล่มเนี่ยราคา150 บาทไม่ว่าจะเป็นเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยถ้าขึ้นต้นว่าเป็นเล่มสารคดีเนี่ยก็จะ150 บาท นะคะถ้าเป็นจิตวิทยาก็จะอยู่ราคาเล่มละ200 บาทนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าจงหาว่าบริษัทจะมีรายได้จากการขายหนังสือทั้งหมดเท่าใด ข้อ2มี2ข้อเนาะอันนี้ข้อ คำถามเขามีอยู่ถามอยู่2ข้อเดี๋ยวคุณครูก็จะแยกเป็น2คลิปละกันนะเป็นคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข้อ1ละกันเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นข้อ2ย่อยของข้อ9นี้นะฮะ ดังนั้นเรามาโฟกัสที่คำถาม ของข้อ1ย่อยก่อนละกันเขาบอกว่าเดี๋ยวครูเขียนใหม่อีกทีเลยละกันเนาะ นี่นะจงหาว่านะจงหาว่า บริษัทนะฮะบริษัทนะ จะมี รายได้ จากนะฮะการขาย หนังสือ ทั้งหมด เท่าใด เนื่องจากมันเป็นข้อที่อยู่ในเรื่องของเมทริกซ์นะฮะเพราะฉะนั้นการเฉลยอย่างนี้หรือว่าวิธีทำเนี่ยเขาก็อยากให้เราทำให้มันสอดคล้องกับเมทริกซ์เพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดนะฮะเมทริกซ์ A ขึ้นมากำหนดเมทริกซ์ A ขึ้นมานะคะนี่ กำหนดเมทริกซ์ A นะเป็นเมทริกซ์แสดงข้อมูลจากตารางแสดงยอดขายหนังสือในปีนะ2561นะคะนะเท่ากับเมทริกซ์เนาะเมทริกซ์นะ เมทริกซ์นะแสดง ข้อมูล นะตามตารางเนี่ยฮะที่ปรากฏเนี่ยเป็นสีม่วงๆแดงๆอะไรตรงนี้นะคะเนาะเป็นเมทริกซ์แสดงข้อมูลนะจากตาราง นะคะ แสดง ยอดขายนะฮะ ยอดขายหนังสือในปีนะคะ ในปีนะฮะ2561 นี่นะคะของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งนะหน่วยเป็นเล่มก็คือตามนั้นนะก็คืออยู่ตามโจทย์แล้วแหละนะฮะก็ตามนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็จะได้ออกมากลายเป็น A เท่ากับ เราต้องจำให้ได้นะคะว่าแถว1เนี่ยมันจะหมายถึงสารคดีแถว2มันจะเป็น นะฮะ เป็นอะไรนะจิตวิทยา แล้วก็หลัก1หลัก2หลัก3ก็คือเล่ม1เล่ม2เล่ม3ตามนั้นนะนี่เราก็ต้องจำให้ได้จำความให้ได้นะ100เนาะใส่ไปนี่ก็จะเป็น200นะคะ500เนาะแถว2ก็ไล่ไป200นะคะ300แล้วก็400ใส่ไปนี่นะคะ จากนั้นคือเราต้องการเอาค่าของเล่มเนี่ยไปคูณกับจำนวนเล่มที่ขายได้ ซึ่งเมทริกซ์ A เนี่ยมันจะเป็นจำนวนเล่มที่ขายได้เพราะเขาบอกไว้ชัดเจนว่าในตารางเนี่ยมันหมายถึงข้อมูลที่เป็นจำนวนเล่มที่ขายได้นะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่บาทนะเราก็เลยต้องสร้างเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B นะก็จะเท่ากับนะคะ เป็นเมทริกซ์แสดงราคาของหนังสือนะฮะเท่ากับเมทริกซ์นะคะ แสดง ราคา ของหนังสือ เนี่ยเป็นแสดงราคาของหนังสือละกันซึ่งก็มีอยู่2ประเภทอยู่แล้วคือมีแค่2แบบมีสารคดีกับจิตวิทยาเนาะเพราะฉะนั้น B ของเรานะคะก็จะเป็นนะคะราคาหนังสือแล้วก็แยกเป็นนะคะสารคดีกับจิตวิทยานะแถวก็จะมีแถวเดียวคือเป็นราคาของหนังสือ แต่มี2หลักหลักแรกก็จะเป็นสารคดีอยู่ที่150บาท หลักที่2ก็จะเป็นจิตวิทยาอยู่ที่200บาท นี่จากนั้นเราอยากจะรู้ว่านะคะมันจะได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่เนาะเราเอาเมทริกซ์ B ไปคูณกับเมทริกซ์ A ก็จะกลายเป็น150 200นะคะคูณกับเมทริกซ์ A ก็จะเป็น100 200 500 200 300 400บางคนแบบมีการพลิกแพลงนะดึงร้อยออกอะไรแบบก่อนนี้ก็ได้เพราะว่ามันจำนวนมันดูเยอะหรือจะคูณไปเลยก็ได้นี่ควรจะคูณไปเลยละกัน นะสังเกตได้นะนี่จะเป็น1คูณ2อันนี้จะเป็นมิติ2คูณ3เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้แน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะแน่นอนนะคะ จะกลายเป็นมิตินะคะ นี่เขียนยาวๆแล้วกันเนาะพอหรือเปล่าไม่รู้นะเขียนยาวๆไว้ก่อนแล้วกัน1คูณ3แสดงว่าจะกลายเป็นนะฮะเมทริกซ์ที่มี1แถวแต่มี3หลักนะคะซึ่งถ้าเราไปคูณเนี่ยจะเห็นได้ว่านะฮะตรงนี้ จะเป็น สารคดี ตัวนี้จะเป็นจิตวิทยา เนี่ยถ้าเราเอาไปคูณกันเนี่ยเนาะเวลาเราจับมาคูณใช่ไหมคะเราเอาแถวกับหลักมาคูณกันตำแหน่งแรกกับตำแหน่งแรกเนี่ยตัวนี้มันก็จะได้รับการคูณด้วยกันนี่ตัวนี้ก็จะได้รับการคูณกันพอดีใช่ไหม นะมันก็จะได้คูณกันเป็นคู่ๆตามราคาของหนังสือนั้นๆไป นะอย่างเช่นตำแหน่งแรกเนาะ1คูณ3แสดงว่ามีนะคะมีในเรื่องของ1แถว3หลักหลักแรกของเรานะใครบางคนอาจจะมองเป็นตัวแปรขึ้นมาคือตำแหน่ง1 1เนาะตำแหน่ง1คือเอาแถว1คูณหลัก1ก็จะได้อยู่ที่150นะคะเอาสีนี้คูณแล้วกัน150คูณกับ100ก็จะกลายเป็น นี่ออกมาเป็น เดี๋ยวครูเขียนให้เลยก็ได้คูณกับ100นี่ บวกกับนะคะบวกกับ นี่200คูณ200นะคะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับอันแรกไป ถ้าเขียนอย่างนี้น่าจะไม่พอก็ต้องขยับนิดนึงละกันเนาะ ครูขอลบอันนี้ออกก่อนนะคะน่าจะไม่พอ นะฮะจากนั้นในตำแหน่ง1 2 1 2คือเราต้องเอาแถว1คูณกับหลัก2ตัวแรกกับตัวแรกตัว2กับตัว2คูณกันเพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาเป็น นะฮะ150คูณกับนะคะ200นี่ใช่ไหม แล้วก็300ก็ต้องไปคูณกับ200 200คูณ300นี่อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือตำแหน่ง1 2ต่อไปตำแหน่ง1 3เอาแถว1นะของตัวตั้งมาคูณกับหลัก3ก็แสดงว่าต้องเอาตัวนี้ไป คูณกับ150นะฮะก็จะได้ออกมาเป็น นะฮะ150คูณกับนะฮะ500แล้วก็บวกกับ นะฮะตัวนี้ก็ต้องคูณกันนี่200คูณกับ400วงเล็บปิด นี่คือ1คูณ3ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ก็ใส่ไปแล้วเนี่ยลองคูณให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวครูจะเขียนผลลัพธ์เลยนะคะให้เราคูณกันแป๊บหนึ่งเนาะ ให้ออกมาเป็นอะไรนะคะ ต้องทำการคูณก่อนแล้วถึงมาบวกนะลูกนะคูณตามคู่สีให้เสร็จก่อนแล้วถึงเอามาบวกกันนะคะ นะฮะเราเวลาเราเจอที่ไม่ได้มีวงเล็บเนี่ยเราต้องทำการคูณก่อนนะคูณหารให้เสร็จก่อนแล้วถึงเอามาบวกลบนะคะ นี่คูณหารให้เสร็จก่อนแล้วถึงมาบวกลบก็จะได้อยู่ที่นะคะ สำหรับวงเล็บแรกเนาะคือตำแหน่ง1 1นั่นเองก็จะเป็น5 5 0 0 0นะคะ ตำแหน่ง1 2ก็จะเป็น90,000 ตำแหน่ง13ก็จะเป็น 155,000 ไปแบบนี้เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็จะกลายเป็นราคานะคะที่เราขายได้ในแต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนาะแต่ละเล่มแต่เราบอกว่าเราต้องการรวมหมดดังนั้นเราค่อยๆตอบต่างหากค่ะ ดังนั้นต้องมีดังนั้นตอบมาไม่ใช่อยู่ดีจับบวกเท่ากับเขาไม่ได้นะคะ BA จะไม่เท่ากับค่าเดียวนะคะ BA ต้องเป็นเมทริกซ์เท่านั้น แต่ถ้าเราอยากจะยกมาตอบให้กลายเป็นหนึ่งค่าที่ไม่ได้กลายเป็นเมทริกซ์เราต้องเขียนต่างหากว่าดังนั้นบริษัท ไม่ใช่มาเท่ากับเท่ากับไม่ได้แปลว่าตอบทุกสิ่งอย่างไม่ใช่เท่ากับก็คือสิ่งนั้นต้องเท่ากันเท่านั้นเราถึงเท่ากับต่อได้แต่ตอนนี้เราจะยกมาตอบให้เป็นมูลค่าค่าเดียวเนี่ยแล้วไม่เป็นเมทริกซ์แล้วเราต้องยกมาตอบโดยเขียนข้อความแสดงการตอบตามโจทย์ นะว่าบริษัทนะมีรายได้ เนาะ จากการขาย นะคะหนังสือทั้งหมดนะฮะ นี่นะคะ เป็นคือก็แล้วแต่ นะฮะเป็นนะฮะนี่คุณเป็นแล้วกันเนาะ55000บวกเนี่ยเราถึงจะเขียนมาเขียนบวกตรงนี้ต่างหาก9นะฮะแล้วก็บวก155นี่ก็จะอยู่ที่นะคะ 300,000 บาทนี่ 300,000 บาทถ้วนนี่เรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็นนะการเฉลยนะสำหรับข้อที่1นั่นเองค่ะเดี๋ยวต่อข้อ2อีกคลิปหนึ่งค่ะ